เต้นในน้ำ
มันไม่เห็นใช่ไหมวิดีโอตอนคืนเนี่ย
เต้นในน้ำ
เฮียไม่เห็นอะ
เออเปิดแฟลชได้ กด
อ๋อ
เห็นปะ
ก็เห็นบ้างนะ
โมเต้นแล้ว เอาโมเต้นเอา
มึงมุดน้ำ
เฮียเห็น แม่งเห็นเต้นสีส้มๆเนี่ย เฮียโอ้ยเหมือนคนเต้นอะเหมือนคนขอความช่วยเหลือแบบ แต่จมน้ำอะ
เอ้ยเจ็บเป้าอ่ะเฮีย
นี่ท่าเต้นแล้วเหรอมึง เพลงเขาออกจะมันอะ มึงดูแน่ที่ขนาดอยู่ในน้ำมาขยับแขนยังไม่ตรงจังหวะ
มึงมาใกล้ๆมาใกล้ๆเห็นหน่อย
ยังกลัวอย่ามาใกล้ กลัว
ดึงมันลงมา ดึงมันลงมา
กลัว กลัวมากอะ เห็นหน้ากูปะ
น่ากลัว
อันนี้น่ากลัวกว่า
น่ากลัวเราสามคน
มึงแค่แก้มเข้านิดเดียว
โหนกชน
น่ากลัว
เห็นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่น้ำเล่นเนี่ย
เออนี่เต้น
เฮ้ยอันนี้เห็นอันนี้เห็นอันนี้
อยู่เออนี่เต้นกันอยู่
อันนี้เต้นกันอยู่
เฮียกลัวมันกูกลัว กูขอซูมแน่หน่อยกูชอบ
มันมาก
เฮียเขาเหมือนคนจะจมน้ำ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนคนจะจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ อีโบนี่ยังไม่ได้ขึ้นอืด
ว่ายน้ำเล่นเนี่ย มือให้ไหนว่ายน้ำดิ
แต่ว่าน้ำโชว์ดิเอาท่าหน่อยวะ
อีเหี้ยคนว่ายน้ำไปที่ไหนไม่รู้จักท่าฟรีสไตล์วะ
หูอะน้ำเข้า
น่ากลัว
เป็นไร
น่ากลัว มึงน่ากลัว
เฮ้ยนี่คือระบำใต้น้ำหรือเปล่า เฮ้ยมึงเกาะกันไปวงกลมดิระบำใต้น้ำดิ
กบยังไงวะ
เอามือจับกันไปวงกลมไง
มึงจับมือไป
มาใกล้ๆกล้องดิ
หันหลังเหรอ